ดิฉันเคยขับรถโดยที่ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย พอดิฉันเห็นจ่าเฉยปุ๊บ ดิฉันตกใจจึงรีบคาดเข็มขัดทันที ดิฉันคิดว่าสิ่งประดิษฐ์นี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ล้ำสมัยมากๆ และคิดว่าน่าจะนำสิ่งประดิษฐ์นี้เนี่ยมาใช้กับบริษัทของฉันเอง ดิฉันเลยติดต่อไปทางศูนย์เทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์แห่งชาติ เพื่อให้ออกแบบสิ่งประดิษฐ์นี้ให้ใช้กับบริษัทของดิฉันเอง
ทางเราได้ศึกษาหาข้อมูลค้นคว้าจากแหล่งต่างๆ ที่น่าเชื่อถือได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เพิ่มประสิทธิภาพของจ่าเฉย เพื่อให้จ่าเฉยเนี่ยสามารถปฏิบัติงานและหน้าที่ได้เหมาะสมกับอาคารและก็สำนักงานต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ
วันวันนี้เราเราจะมาพูดถึงตัว สิ่งประดิษฐ์ อันใหม่ของเราที่มี ภาษาอังกฤษนะเขาเรียกว่า inspiration มาจากตัวของจ่าเฉย มีการ ทำหาอุปกรณ์ที่ล้ำสมัย มาเติมเข้าไปในตัวสิ่งประดิษฐ์นั้น แล้ว เขาเรียกว่า ลืม และสิ่งประดิษฐ์อันนี้ มันจะต้องใช้ชื่อว่า ยามเฉย
ซึ่งยามเฉยมีความสามารถมากมาย เช่น ทนแดด ทนฝน โบกรถ ดูแลความปลอดภัยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อเปรียบเทียบกับยามทั่วไปแล้ว ยามเฉยสามารถปฏิบัติงานได้มากกว่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตั้งแต่ยามเฉยเริ่มปฏิบัติการสังเกตได้ว่าจำนวนอาชญากรรมลดลงเป็นอย่างมากค่ะ
ดิฉันเห็นว่ายามเฉยเนี่ยมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก ดิฉันเลยเปิดจำหน่ายออกทั่วประเทศให้ทุกคนได้ใช้กัน ดิฉันคิดว่ายามเฉยเนี่ยจะเป็นคนที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดถึงบ้าน คอยเฝ้าระวังคุณ และเป็นเพื่อนแก้เหงาได้อีกด้วย ดิฉันคิดว่าสิ่งประดิษฐ์นี้เป็นอีกก้าวหนึ่งของวิทยาศาสตร์ไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
พบกับพวกเรา Tom and Strawberry ได้ที่นี่ ติดตามชมพวกเรากันนะคะ